สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านนักลงทุนผู้น่ารักทุกท่านนะครับ ท่านอยู่กับเราก่อนเกมอีกเช่นเคยครับ วันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 แบบนี้นะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ อยู่กับฟุตบอลของลีกของบราซิลนะครับ ทั้งหมด 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ ที่วิเคราะห์ให้กันได้วิเคราะห์ แล้วก็ให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาอีกเช่นเคยนะครับ คู่แรกเตะตี 5นะครับ ของวันที่ 18 นะครับ ซานโตสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ชาเปโคเอนเซ่นะครับ คู่ที่2เตะ6โมงวันที่ 18 นะครับเช้านะครับฟอร์ตาเลซ่านะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของชิเอล่านะครับ คู่ที่ 3 เป็นทางด้านของพาเมลัสครับ เตะ6โมงครึ่งนะครับเจอกับเซาเปาโลนะครับขวัญใจมหาชนยามเช้าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเซาเปาโลนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับปิดรายการที่7โมงครึ่งครับฟลามิงโก้ครับ เจอกับโคลินเทียนนะครับผมวิเคราะห์กันให้ทั้งหมด4คู่อีกเช่นเคยนะครับ เราก่อนเกมก็มีทีเด็ดให้ทุกวันแบบนี้นะครับถ้าชอบถ้าใช่ถ้าโดนใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับทางด้านของเพจของเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลาเช่นกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปกันที่ เอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับวันนี้นะครับอยู่กันที่บราซิลซีรีเอนะครับ คู่แรกอย่างซานโตสนะครับเจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับทีมอย่าง ชาเปโคเอนเซ่นะครับอยู่อันดับบ๊วยเลยนะครับซานโตสอยู่อันดับ13นะครับเตะตี 5คู่2เป็นทางด้านของฟอร์ตาเลซ่านะครับต่อครึ่งลูกกับชิเอล่านะครับผม อันดับ6กับอันดับ10นะครับคู่ที่3เป็นทางด้านของพาเมลัสครับ เตะกัน6โมงครึ่งนะครับ พาเมลัสต่อปปกับเซาเปาโลนะครับพาเมลัสอันดับ3เซาเปาโลอันดับ15นะครับ คู่สุดท้ายปิดรายการเป็นทางด้านของฟลามิงโก้ครับ ต่อราคาหน้าขยับมากนะครับครึ่งควบลูกนะครับกับโคลินเทียนนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ ซานโตสนะครับวันนี้ เตะกันที่บ้านซานโตสอุณหภูมิ24องศา ผู้เล่นครบครันนะครับแล้วก็ฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับผมทางด้านของซานโตส เจอกับชาเปโคเอนเซ่นะครับ ทีมอันดับสุดท้ายเลยนะครับ20ทั้งคู่นะครับเจอกันมาหลายครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของซานโตสบุกไปเยือนแล้วก็ชนะได้ 1-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นปี 2019 เป็นซานโตสชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ 2-0 แล้วก็ 1-0 นะครับ ทางด้านของ ชาเปโคเอนเซ่นะครับ ปี 2018 เนี่ยชนะซานโตสได้ในบ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็เสมอกันในปี 2018 เช่นกันนะครับปี 2017 เป็น ชาเปโคเอนเซ่นะครับชนะได้ 2-0 นะครับวันนี้จาก ชาเปโก้นะครับมาที่ซานโตสเดินทาง720 กิโลเมตรนะครับ ทางด้านของตารางคะแนนของลีกบราซิลนะครับ เป็นทางด้านของซานโตสอยู่อันดับ 12 ครับ แข่งไป 32 นัด มี 39 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 8 ลูก ทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับ แข่ง 32 นัดนะครับ เช่นกันนะครับ มีอยู่ 15 แต้มประตูได้เสียลบอยู่ 28 นะครับ แล้วก็ตามหลังอันดับที่ 19 อย่างเกมิโอนะครับ 29 แต้มนะครับ ตามหลังอยู่ 14 แต้มเลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องมาเยือนทีมของซานโตสก็เป็นทีมแข็งอีก ทีมหนึ่งในลีกนี้นะครับ เจ้าบ้านนะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเสมอกับแอตเลติโกโกมานะครับ 0-0 ก่อนหน้านั้นชนะทางด้านของ อาร์บีบากันติโนนะครับได้ 2-0 นะครับ รับการมาเยือนของพาเมลัสนะครับ แพ้ไป 2-0 ไปเยือนแอตเลติโก PR นะครับ ชนะได้ 1-0 รับการมาเยือนของฟูมิเนเซ่นะครับ ชนะได้ 2-0 แล้วก็รับการมาเยือนของทางด้านของอเมริกามิเนโรนะครับ แพ้ไป 2-0 นะครับ ทีมเยือนนะครับ ฟอร์มย่ำแย่มากนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ยูเวนตุเต้มานะครับ 2-0 เสมอกับฟลาเมงโกในบ้านได้นะครับ 2-2 ไปเยือนทางด้านของคุเอบาเอสปอร์เต้นะครับ ก็เสมอ 0-0 นะครับ ไปเยือนโครินเทียนแพ้ 1-0 เยือนบาเฮียแพ้ 3-0 นะครับ แล้วก็รับการมาเยือนของฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยแพ้อีก 2-1 นะครับ 6 นัดยิงได้แค่ 1 ลูก3 ลูกนะครับ ที่เหลือแพ้ทั้งหมดนะครับ แพ้ 4 เสมอแค่ 2 ครั้งนะครับ ทางด้านของทีมเยือนนะครับ ผลงานในบ้านของซานโตสนะครับ 3 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 ครั้ง แพ้ 1 ครั้งกับพาเมรัส 2-0 แค่นั้นนะครับ ที่เหลือชนะ 2 ครั้ง 2-0 ทั้งคู่นะครับ ทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับ ในการไปเยือนยังไม่ชนะใครนะครับ ล่าสุดเพิ่งเสมอแค่ 0-0 นะครับ กับคูเอบาเอสปอเต้นะครับ แล้วก็ ไปเยือนทางด้านของโครินเทียนนะครับ แพ้ 1-0 ไปเยือนบาเฮียแพ้ 3-0 นะครับผม ยังยิงไม่ได้นะครับ 3 นัดหลังของทีมเยือนนะครับผม วันนี้ครับคะแนนความยากง่ายของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอย่างซานโตสเจอทีมบ๊วยก็ต้อง 1 คะแนนนะครับ แต่ทางด้านของ ทีมเยือนนะครับชาเปโคเอนเซ่วันนี้มาเยือนซานโตสเขาก็ยังให้ 1 คะแนนนะครับ เพราะว่าซานโตสนัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของโครินเทียนนะครับ แล้วก็รับการมาเยือนของฟอร์ตาเลนซ่าด้วยนะครับ แล้วก็มีงานยากรออยู่ถึง 4 นัดติดนะครับ ทางด้านของต้องไปเยือนอินเตอร์นาซิอองนาลแล้วก็รับการแล้วก็ต้องไปเยือนทางด้านของฟลาเมงโกด้วยนะครับ ความยากถึง 5 คะแนนนะครับ ทางด้านของทีมเยือนนะครับ นัดนี้นัดหน้าเจอแกมิโอนะครับ แล้วก็ต้องไปเยือนทางด้านของอเมริกามิเนโรนะครับผม วันนี้นะครับ ทั้งคู่นะครับก็ดาวซันโวนะครับ ของเจ้าบ้านนะครับ เป็นทางด้าน มารินโญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านของซานเชสแล้วก็มีทางด้านของกูเฮมี่นะครับ ยิงได้ 5 ประตูเท่ากัน ทางด้านของทีมเยือนมีทางด้านของไม้นะครับ ยิงได้ 5 ลูกเช่นกันนะครับ แล้วก็เอนเซโมนะครับ ยิงได้ 4 ลูกนะครับผม วันนี้นะครับ เอเชียนแฮนดิแคปไปต่อที่ ซานโตสนะครับให้ต่อเจ้าบ้านอย่างซานโตสในลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับ ซานโตสผลงานค่อนข้างดีนะครับทีมเยือนก็ยังไม่ฟื้นนะครับ คู่แรกเปิดหัวแบบนี้นะครับเช้าตรู่ เรากดเกมครับให้อยู่ทางด้านของซานโตสครับต่อ1ลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งได้นะครับผมก็ดูน้ำดูเนื้อกันด้วยนะครับผมให้พิจารณากันอีกเช่นเคยครับ คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของฟอร์ตาเลนซ่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เชียร่านะครับ วันนี้ที่ฟอร์ตาเลนซ่าก็28องศานะครับค่อนข้าง อบอุ่นทีเดียวนะครับ อุณหภูมิเท่ากับบ้านเราเลยนะครับผม ทั้งคู่ครับเจอกันมาหลายครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างชิเอล่านะครับชนะได้นะครับ 3-1 เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นฟอร์ตาเลนซ่าไปเยือนชนะได้ 3-0 นะครับ แล้วก็กลางปีที่ผ่านมานะครับฟอร์ตาเลนซ่าเจ้าบ้านนะครับเสมอกับชิเอล่าในบ้านของฟอร์ตาเลนซ่า 1-1 ครับ ในบ้านเช่นกันครับปี 2001 นะครับในเดือนพฤษภานะครับฟอร์ตาเลนซ่าก็เสมอ 0-0 นะครับแล้วก็การไปเยือนของฟอร์ตาเลนซ่า เป็นฟอร์ตาเลนซ่านะครับชนะได้ 2-0 แล้วก็เสมอกันนะครับในต้นปีที่ผ่านมาใน ซีรีส์ซีเลยนะครับ ของทั้งคู่นะครับก็เสมอกัน 0-0 นะครับผม ตารางคะแนนครับฟอร์ตาเลนซ่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์ทีมหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนไทยอย่างเราเนี่ยติดตาม เป็น FC นะครับเยอะเหมือนกันนะครับฟอร์ตาเลนซ่าลงเตะทีไรก็ทำเงินทำกำไรให้ได้อย่างมากมายทีเดียวนะครับแข่งไป32นัดครับมี49คะแนนนะครับประตูได้เสียบวกอยู่3ลูกนะครับยังตามทางด้านของโครินเทียนอยู่นะครับ1แต้มทางด้านของเชียร่าอยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับ10แข่ง32นัดมี42แต้มนะครับประตูได้เสียลบอยู่2ลูกนะครับแล้วก็ถ้า ขยับได้นะครับก็ต้องไปลุ้นอยู่ในโซนที่ต้องลุ้นไปเตะบอลถ้วยของ อเมริกาใต้ครับอีกทีนึงนะครับเป็นคล้ายๆกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของยุโรปนะครับผมก็ใช้อันดับ 1-7 นะครับสำหรับ ทีมของบราซิลนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านก่อนนะครับย่ำแย่มาหลายนัดแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ให้กับ RB บากันติโนมา 3-0 ก่อนหน้านั้นเสมอกับซัปโปโรในบ้านนะครับ 1-1 ไปเยือนโครินเทียนก็โดนมา 1-0 นะครับไปเยือนทางด้านของอเมริกามิเนโรนะครับแพ้มา 2-1 แล้วก็แพ้ทางด้านของแอตเลติโกมิเนโรเช่นกันนะครับ 2-1 ในบ้านของตัวเองนะครับ ชนะล่าสุดเนี่ยย้อนไป วันที่ 24 ตุลาเลยนะครับ ชนะได้ 3-0 กับแอตเลติโก PR ในบ้านของตัวเองนะครับผมทางด้านของทีมเยือนครับฟอร์มค่อนข้างดีครับ ชนะทางด้านของ สปอร์ตรีซิเฟ่ได้นะครับ 2-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนแอตเลติโก PR แพ้มานะครับสุดนัดเดียวเท่านั้นนะครับก่อนหน้านั้น อยู่บ้านนะครับ รับการมาเยือนของคูเอบาเอสปอเต้นะครับชนะได้ 1-0 รับการมาเยือนของฟูมิเนเซ่นะครับชนะได้ 1-0 ไปเยือนบาเฮียเสมอ 1-1 ไปเยือนยูเวนตุเต้นะครับเสมอ 0-0 นะครับฟอร์มเยือนค่อนข้างจะออกไปทางเสมอและก็แพ้ด้วยนะครับ ทางด้านของเชียร่ายังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับฟอร์มในบ้านนะครับฟอร์ตาเลนซ่าเสมอกับเซาเปาโลมา 1-1 นะครับแพ้ให้กับแอตเลติโกมิเนโร 2-1 ในบ้านนะครับชนะแอตเลติโก PR 3-0 ในบ้านของตัวเองนะครับก่อนหน้านั้น ก็ชนะทางด้านของแกมิโอได้ครับ 1-0 แล้วก็ 2 นัดที่ผ่านมาที่การมาเยือนของฟลาเมงโกเนี่ยโดนฟลาเมงโกไป 3 เม็ดนะครับโดนแอตเลติโกโกไปอีก 3 เม็ดนะครับ ค่อนข้างฟอร์มค่อนข้างสะดุดแล้วก็มีปัญหาภายในทีมด้วยนะครับ เชียร่าในการเป็นทีมเยือนยังไม่ชนะใครอีกเช่นกันนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับ เชียร่าล่าสุดไปเยือนทางด้านของแอตเลติโก PR แพ้ไป 2-1 เสมอบาเฮีย 1-1 นะครับ เสมอยูเวนตุเต้ 0-0 นะครับเสมอซาโปโล 1-1 แพ้ให้กับแอตเลติโกมิเนโร 3-1 แพ้ให้กับเกมิโอ 2-0 นะครับทีมเยือน 6 นัดหลังก็ยังไม่ชนะใครเช่นกันนะครับ ทั้งคู่นะครับ ความยากง่ายของทั้งคู่ในวันนี้นะครับทางด้านของฟอร์ตาเลนซ่าก่อนนะครับก็คะแนนความยากง่ายอยู่ที่ 1 คะแนนนะครับเพราะว่าทีมเยือนอย่างเชียร่า การเป็นทีมเยือนค่อนข้างจะไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะครับ ออกไปทางเสมอกับแพ้นะครับผมแล้วก็เป็นแพ้ซะส่วนมากนะครับ ก็วันนี้ให้ 3 คะแนนนะครับในการมาเยือนที่ฟอร์ตาเลนซ่านะครับ ทางด้านของนัดหน้าของฟอร์ตาเลนซ่าเจ้าบ้านต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของพาเมลัสด้วยนะครับแล้วก็ต้องไปเยือนทางด้านของซานโตสนะครับคะแนนความยากง่ายก็ ยังเป็นการไปเยือนที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับที่เขาให้สกอร์มานะครับ งานยากของเชียร่าทีมเยือนก็ต้องมีไปเยือนฟลาเมงโกเท่านั้นนะครับที่ให้ 5 คะแนนความยากเต็มเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับอย่างดาวซันโวของทีมแต่ละคนนะครับก็อย่างล็อบสันนะครับยิงไป 9 ลูกนะครับ แล้วก็มีขวัญใจชาวไทยอย่าง พิคาชูนะครับยิงไป 8 ลูกนะครับแล้วก็ทางด้านของเชล่ามีทางด้านของ โฮนาธานนะครับยิง 5 ลูกนะครับผมเป็นดาวซันโวของทีมนะครับ คู่นี้ครับเรามาแล้วนะครับเราก่อนเกมวิเคราะห์มาแล้วนะครับให้ท่านได้รับ พิจารณาไปนะครับฟอร์ไตเลนซ่านะครับเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูก ราคาน่ารักน่าลุ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของผลงานของฟอร์ตาเลนซ่าไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ต่อครึ่งลูกวัดกันไปเลยนะครับ เราก่อนเกมครับให้อยู่ทางด้านทีมเยือนมากกว่านะครับชิเอล่านะครับ รองที่ครึ่งลูกเหลือครึ่งควบลูกได้นะครับผมเสียก็อาจจะเสียแค่ครึ่งหนึ่งเพราะว่าอาจจะแพ้แค่ ลูกเดียวนะครับ แล้วก็น่าจะออกไปทางเสมอกันมากกว่านะครับผมเตะกัน6 โมงนะครับอย่าลืมลุ้นลืมเชียร์กันด้วยนะครับเช้าตรู่เลยนะครับ ไปกันที่คู่ที่3นะครับ พาเมลัสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาเปาโลนะครับที่พาเมลัสอุณหภูมิ24 องศาครับเย็นสบายเลยนะครับ พาเมลัสฟอร์มดีมากนะครับช่วงนี้เพิ่งสะดุดมานัดเดียวนะครับ เซาเปาโลนะครับทีมยักษ์ใหญ่ของบราซิลทีมหนึ่งนะครับก็เพิ่งสะดุดมา3นัดติดนะครับเสมอ1นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดนะครับผมทั้งคู่นะครับเจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับชนะได้ใน บอลถ้วยนะครับ 3-0 นะครับก่อนหน้านั้น เป็นการชิงแชมป์นะครับแบบเย่าเยือนนะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกันในบ้านของเซาเปาโล 1-1 นะครับวันนี้ก็เป็นดาร์บี้แมตช์นะครับของเซาเปาโลเลยนะครับเรียกกันได้ว่ากองเชียร์มาเต็มครับ บอลแพ้คนไม่แพ้ครับ ลีกนี้นะครับโอ้โหมันมากนะครับกองเชียร์เป็น เขาเรียกว่ากระดูกสันหลังของชาติเลยนะครับ ฟุตบอลของบราซิลนะครับพาเมลัสตารางคะแนนของเขานะครับเตะ32 นัดมี58 คะแนนนะครับตามหลังฟลาเมงโกทีมที่2อยู่แค่2คะแนนนะครับประตูที่เสียบวกอยู่15ลูกทางด้านของเซาเปาโลยังอยู่ท้ายตารางนะครับแข่ง32นัดมี38คะแนนนะครับยักษ์ยังไม่ฟื้นนะครับยังเป็นยักษ์หลับอยู่ประตูได้เสียลบอยู่9ลูกนะครับ ทางด้านของฟอร์มของทั้งคู่นะครับล่าสุดที่ผ่านมาพาเมลัสไปเยือนทางด้านของฟูมิเนนเซ่นะครับแพ้ไป 2-1 นะครับ แพ้แบบน่าเสียดายเลยนะครับพาเมลัสนะครับ แล้วก็ในบ้านยังคมอยู่นะครับชนะแอตเลติโกโก 4-0 ไปเยือนซานโตสชนะได้ 2-0 ไปเยือนแกมิโอชนะได้ 3-1 เปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ต เรซิเฟ่นะครับชนะได้ 2-1 แล้วก็ไปเยือนทางด้านของเชล่านะครับชนะได้ 2-1 เช่นกันนะครับ ทางด้านของฟอร์มของทีมเยือนเซาเปาโลนะครับล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟลาเมงโกไป 4-0 นะครับ โดน นกจิกไปนะครับ4เม็ดเลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของฟอร์ตาเลนซ่านะครับเสมอ 1-1 แพ้บาเฮียในการไปเยือน 1-0 เปิดบ้านรับอินเตอร์นาซิอองนาวชนะได้ 1-0 นะครับไปเยือนทางด้านของ RB บากันติโนชนะแพ้ไป 1-0 นะครับแล้วก็รับการไปเยือนของโครินเทียนนะครับ แพ้ชนะได้นะครับ 1-0 ทีมเยือนก็ฟอร์มการเป็นทีมเยือนของเซาเปาโลก็ยังกระท่อนกระแท่นแล้วก็ยังไม่คมเท่าไหร่นะครับ เจ้าบ้านนะครับ พาเมลัสเวลาเป็นเจ้าบ้านฟอร์มดุมากนะครับช่วงนี้ชนะแอตเลติโกโกได้ 4-0 นะครับชนะทางด้านของสปอร์ตเรซิเฟ่ได้ 1 ชนะทางด้านของอินเตอร์นาซิอองนาวแบบเฉือนคมกันนาทีสุดท้ายครับ 1-0 ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับ RB บากันติโนในบ้าน 4-2 นะครับ เสมอยูเวนโตเต้ 1-1 แล้วก็ทางด้านของเสมอกับแอตเลติโกมิเนโร 0-0 ในบ้านของตัวเองนะครับ ทางด้านของเซาเปาโลในการเป็นทีมเยือนยังไม่ชนะใครนะครับ ล่าสุดไปเยือนฟอร์ตาเลนซ่าเสมอ 1-1 นะครับ ไปเยือนบาเฮียแพ้ 1-0 ไปเยือน RB บากันติโนแพ้ 1-0 นะครับ เสมอกับคูเอบาเอสปอร์ตในการไปเยือน 0-0 ครับ แล้วก็ไปเยือนทางด้านของชาเปโคเอนเซ่เสมอ 1-1 ไปเยือนฟอร์ตาเลนซ่าแพ้ 3-1 นะครับผม เป็นผลงานการไปเยือนของเซาเปาโลนะครับ ผลงานความยากง่ายนะครับ ระดับความยากง่ายของเรตติ้งวันนี้นะครับ พาเมลัสเจอกับเซาเปาโลรับการมาเยือนในบ้านของตัวเองก็ให้ 3 คะแนนไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่เซาเปาโลมาเยือนนัดนี้หินเลยนะครับ 5 คะแนนเต็ม นัดหน้า ของพาเมลัสต้องไปเยือนฟอร์ตาเลนซ่าก็ 3 คะแนนนะครับ แล้วก็มีงานหนักอย่างแอตเลติโกมิเนโรนะครับ 5 คะแนนนะครับ ในนัดที่ 3 ทางด้านของเซาเปาโลนัดนี้ยากสุดนะครับ นัดต่อไปก็เป็นงานง่ายนะครับ รับการมาเยือนของแอตเลติโก PR ไปเยือนทางด้านของแกมิโอนะครับผมแค่นั้นนะครับ วันนี้นะครับกองหน้าอย่างเวก้าลงได้ปกตินะครับเบโน่ลงได้ปกตินะครับของเจ้าบ้าน ทางด้านของเซาเปาโลนะครับมีลิโกนี่นะครับยิง 4 ลูกเป็นดาวซันโวนะครับก็ลงได้นะครับ แต่ต้องรอเช็คความฟิตของเบนิเตสอยู่นะครับ ยิง 3 ลูก แล้วก็กองกลางอย่าง ปาโบนะครับที่ต้องเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ครับ เราก่อนเกมวิเคราะห์มาแล้วนะครับ เหลามาแล้วนะครับพามรัดต่อครึ่งลูก ต่อเป็นต่อปปนะครับพาเมรัสต่อปปนะครับ กับ เซาเปาโล ผลงานค่อนข้างชัดเจนกว่านะครับ แต่ราคานี้ ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมีแค่นี้ เซาเปาโลมาแบบกระท่อนกระแท่นแต่พาเมรัส ต่อแค่ปปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าสวนราคานะครับ วัดกันที่ราคาดีกว่านะครับเราก่อนเกมนะครับ วันนี้ให้รองที่เซาเปาโลครับปปหรือครึ่งลูกนะครับผมคู่ที่ 3 แบบนี้นะครับ เตะกัน 6:30 นนะครับ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายปิดรายการนะครับ เป็น นกกระยางสีชมพูอย่างฟลามิงโก้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโครินเทียนนะครับ เตะกัน 7:30 นตามเวลาประเทศไทย วันนี้ที่ฟลามิงโก้นะครับ อุณหภูมิ 23 องศานะครับผม ค่อนข้างจะอากาศจะดีเลยนะครับ ผลงานของทั้งคู่นะครับที่พบกันมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของฟลามิงโก้ไปเยือนแล้วก็ชนะโครินเทียนได้ 3-1 เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นฟลามิงโก้อยู่บ้านนะครับชนะได้ 2-1 ไปแล้วก็ย้อนไปปี 2020 นะครับฟลามิงโก้ไปเยือนชนะได้ถึง 5-1 นะครับ ปี 2019 ครับฟลามิงโก้ชนะได้ในบ้านของตัวเอง 4-1 แล้วก็เสมอกัน 1-1 นะครับ แล้วก็มี กลางปีของปี 2019 นะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างฟลามิงโก้ชนะได้ 1-0 นะครับ วันนี้จากเซาเปาโลมาที่โดฮานะครับ 339 กิโลเมตรนะครับ ทีมงานของ เคอรินเทียนก็ต้องเดินทางมานะครับ ตารางคะแนนของลีกนะครับฟลาเมงโกอยู่อันดับ2นะครับแข่ง 31 นัดมี 60 คะแนน ประตูได้เสียบวกถึง 33 ครับยิงได้เยอะมากนะครับ ทางด้านของเคอรินเทียนอยู่อันดับ 5 ครับ 32 นัดมี 50 คะแนน นัดนี้ก็ต้องมีแต้มนะครับ หวังมีแต้มเป็นอย่างมากเช่นกันนะครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ 4 ลูกนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับฟลาเมงโกฟอร์มหรูมากนะครับ ไปเยือนเซาเปาโลชนะได้ถึง 4-0 ก่อนหน้านี้ชนะบาเฮียในบ้านได้นะครับ 3-0 ไปเยือนทางด้านของชาเปโคเอนเซ่เสมอ 2-2 รับการมาเยือนของแอตเลติโกโกนะครับชนะได้ 2-0 ไปเยือนทางด้านของแอตเลติโก PR เสมอ 2-2 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็รับการมาเยือนของแอตเลติโกมิเนโรชนะได้ 1-0 นะครับ ยังไม่แพ้ใคร 6 นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของเคอรินเทียนฟอร์มที่ผ่านมานะครับ 6 นัด แพ้ไป 2 นัดนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านของคเวบาเอสปอเต้ได้ 3-2 ในบ้านของตัวเองนะครับ ก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของแอตเลติโกมิเนโรนะครับ แพ้ไป 3-0 รับการมาเยือนของฟอร์ตาเลนชาชนะได้นะครับ 1-0 รับการมาเยือนของชาเปโคเอนเซ่ชนะได้ 1-0 นะครับ ไปเยือนทางด้านของอินเตอร์นาซิอองนาเสมอ 2-2 แล้วก็การไปเยือนทางด้านของเซาเปาโลครับแพ้มา 1-0 นะครับ เกมเยือนค่อนข้างจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของเคอรินเทียนนะครับผม ผลงาน 3 นัดหลังของเจ้าบ้านนะครับฟลาเมงโกสุดหรูครับชนะ 3-0 นะครับ บาเฮียชนะแอตเลติโกโก 2-0 ชนะทางด้านของแอตเลติโกมิเนโร 1-0 แพ้ล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับแอตเลติโก PR 3-0 นะครับ ปลายเดือนตุลานะครับผม ทางด้านของเคอรินเทียนครับ การเป็นทีมเยือนล่าสุดก็เพิ่งแพ้มานะครับแอตเลติโกมิเนโร 3-0 นะครับ ไปเยือนอินเตอร์นาซิอองนาวเสมอ 2-2 นะครับ ไปเยือนเซาเปาโลแพ้ 1-0 ไปเยือนสปอร์ต เลซิเฟ่นะครับ แพ้ 1-0 เสมอกับ RB บากันติโน 2-2 นะครับ แล้วก็เสมอกับแอตเลติโกโก 1-1 นะครับ ยังไม่ชนะใครนะครับ ทางด้านของเคอรินเทียนในการไปเยือนนะครับผม ความยากง่ายของวันนี้ครับฟลาเมงโกเจอใครก็ง่ายหมดนะครับ ตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างจะลงตัวมากครับ ส่วนเคอรินเทียนเจอของแข็งอย่างฟลาเมงโกแน่นอนครับ 5 คะแนนเต็มนะครับ ความยาก ผลงานของนักเตะนะครับ ดาวซัลโวของทีมอย่างมิเชลนะครับ 13 ประตูเลยนะครับ ที่เหลือก็ 10 ประตูก็มี 2 คนนะครับ ทางด้านของเจ้าทีมเยือนอย่างเคอรินเทียนก็มีทางด้านของโกเดสนะครับ แล้วก็โจนะครับ 6 ประตูนะครับผม ก็วันนี้ก็ลงสนามได้ปกตินะครับ แต่ต้องมาดูราคากันก่อนนะครับ วันนี้ คู่พิเศษแบบนี้นะครับ หัวตารางแบบนี้ฟลาเมงโก้นะครับ เอเชียนแฮนดิแคปต่อครึ่งควบลูกนะครับ เรียกกันได้ว่าราคาน่ารักน่าลุ้นอีกแล้วนะครับ อันดับ 2 กับอันดับ 5 นะครับฟลามิงโกอันดับ 2 นะครับเคอริเทียนอันดับ 5 ต่อครึ่งควบลูกบอลจะยิงมันต้องบอลต่อนะครับเพราะฉะนั้น คู่ปิดท้ายแบบนี้คู่ที่ 4 นะครับเหลาก่อนเกมวิเคราะห์มาแล้วครับเหลามาแล้วนะครับให้ฟลามิงโกนะครับต่อที่ฟลามิงโกครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับผมครบกันทั้งหมด 4 คู่เรียบร้อยนะครับ สรุปกันอีกทีนึงนะครับ คู่แรกอย่างซานโตสกับ ชาเปโคเอนเซ่นะครับเป็นทางด้านต่อไปที่ ซานโตสนะครับคู่ 2 รองฟอร์ตาเลนซ่าที่ชิเอล่านะครับ ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ ต่อ รองที่ เซาเปโลนะครับ ปปนะครับเพราะราคามันไม่ได้นะครับทางด้านของพาเมลัสนะครับ แล้วก็ต่อที่ฟลามิงโก้นะครับผมครึ่งควบลูกนะครับ วันนี้ก็พิจารณาอีกทีนะครับสำหรับท่านนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็อิ่มหนำสำราญกันแล้วนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะอิ่มหนำสำราญกันทั้งอาทิตย์นี้เช่นกันนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันในบอลลีกกันอีกทีนึงครับหลังจากที่บอลทีมชาติพัก เบรกเตะไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อิ่มหนำสำราญกันเหมือนเดิมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทางด้านของเพจของเหลาร้อยหลาแล้วก็ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลาเช่นกันนะครับวันนี้เหลาก่อนเกมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เช่นเดิมนะครับมีวิเคราะห์และก็เจาะลึกให้อีกเช่นเคยครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ